อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ วิชาหะดีษชั้นป สาม นะคะ คาบนี้นะคะ คุณครูจะขึ้นหะดีษใหม่นะคะ ก็คือหะดีษที่สี่นั่นเองนะคะอ่าแต่จะเป็นหะดีษอะไรนั้น เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะคะ แต่วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มด้วยกับการอ่านดุอาก่อนเริ่มเรียนพร้อมๆกันนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชรอฮลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมิลลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดานีอิลมันวารซุกนีฟะฮมา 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 อามีน อ่า ก่อนที่เราจะไปเรียนหะดีษใหม่นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนหะดีษที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะคะ ก็คือหะดีษที่หนึ่งถึงหะดีษที่สามนั่นเองนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปทบทวนหะดีษที่หนึ่งถึงหะดีษที่สามพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ
เรามาทบทวนหะดีษกันนะคะ หะดีษที่หนึ่ง การปลดทุกข์ มันอัตัลกออิตอฟัลยัสตะติร ผู้ที่ปลดทุกข์ควรปิดบังตนเองจากการเห็นของคนอื่น บันทึกโดยอบูดาวูด หะดีษที่สอง เกียรติยศของมุสลิม ซิบาบุลมุสลิมีฟุซูกุนวะกิตาลุฮูกุฟ การด่าทอมุสลิมเป็นบาป และการฆ่ามุสลิมเป็นการกระทำที่กุฟร บันทึกโดยติรมีซี หะดีษที่สาม การขอยืม อัลอาริยะตุมุอัดดะห์ สิ่งของที่ยืมมาจะต้องถูกส่งคืน บันทึกโดยติรมีซี
อ่าและหะดีษในวันนี้นะคะ ที่เราจะเรียนนั่นก็คือเรื่องความโกรธนะคะอ่านักเรียนอ่านบนหน้าจอตามคุณครูนะคะหะดีษที่สี่ ความโกรธ อีกครั้งนะคะหะดีษที่สี่ ความโกรธ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความโกรธคืออะไร มีผลเสียอย่างไร มาจากไหน แล้วเรามีวิธีการจัดการกับมันอย่างไรนะคะ อ่ามาดูกันเลยนะคะ ความโกรธนะคะ เป็นคุณลักษณะที่ไม่ดี เป็นสาเหตุให้คนพูดหรือทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ตรงข้ามกับคำสอนของอิสลาม ความโกรธนะคะ เมื่อคนคนนึงเนี่ยเขาโกรธ ตอนนั้นนะคะ เขาจะขาดสตินะคะอ่าเขาก็จะทำบางสิ่งบางอย่าง หรือพูดบางสิ่งบางอย่างไปโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดนะคะ ซึ่งอาจจะตรงข้ามกับคำสอนของอิสลามนะคะ จะเห็นว่าในปัจจุบันนี้นะคะ ได้ยินข่าวมากมายเลยว่ามีเกิดการทะเลาะวิวาทกัน เกิดการทำร้ายร่างกายกันเนื่องมาจากความโกรธนี่แหละค่ะ อ่ะ แล้วเราไปดูกันต่อ เมื่อคนหนึ่งเกิดความโกรธ ชัยฏอนจะทำให้เขาพูด หรือทำบางสิ่งผิดไปจากความจริง อ่ะ เมื่อมุสลิมคนหนึ่งหรือว่าเมื่อคนคนหนึ่งเนี่ยมีความโกรธเกิดขึ้นนะคะ คนที่จะมามีอำนาจเหนือเขาเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาแล้วนะคะ นั่นก็คือชัยฏอนนะคะ ชัยฏอนที่จะมาคอยยุแย่เขาให้เขาพูดหรือทำบางสิ่งบางอย่างไป ที่โดยที่เขานั้นไม่ได้รู้ตัวนะคะ อ่ะ แล้วสิ่งที่ดีที่สุดที่เราจะต้องทำเมื่อเกิดความโกรธก็คือการเลี่ยงไปที่อื่นก่อน และอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีม อ่า เมื่อคนคนหนึ่งเกิดความโกรธเกิดขึ้นนะคะ เขาเนี่ยจะทำหรือพูดบางสิ่งบางอย่างไป ซึ่งโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้สติ ไม่ได้ยั้งคิดนะคะ ในขณะที่เขาโกรธอยู่เนี่ย สติเขาจะหลุดนะคะ แล้วคนที่ แล้วผู้ที่จะมามีอำนาจเหนือเขาในตอนนั้นเนี่ย มายุแย่เขานั่นก็คือชัยฏอนนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำอย่างไรที่จะระงับความโกรธของเรา นั่นก็คือให้เราเลี่ยงไปที่อื่นก่อนนะคะ แล้วก็ให้อ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรอญีมนะคะ เพราะว่าความโกรธเนี่ยมันมาจากชัยฏอนนะคะ เราต้องขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ให้ปกป้องเราให้พ้นจากการยุแย่ของชัยฏอนนะคะ เรามาดูกันถึงวิธีการจัดการกับความโกรธว่ามีอย่างไรบ้างนะคะ ตามแบบฉบับของอิสลาม ตามซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ ที่จะช่วยได้นะคะ ก็คือให้เราไปอาบน้ำละหมาด ถ้าสมมุติเราทะเลาะกับเพื่อนอยู่แล้วเราเกิดโกรธขึ้นมา ก็ให้เราลุกออกไปแล้วก็ไปอาบน้ำละหมาดนะคะ อ่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรถึงต้องอาบน้ำละหมาด อ่า มันมีหะดีษบทหนึ่งนะคะ บอกไว้ มีหะดีษบทหนึ่งนะคะ บอกว่าแท้จริงความโกรธมาจากชัยฏอน และแท้จริงชัยฏอนมันถูกสร้างมาจากไฟ และแท้จริงไฟจะถูกดับได้ด้วยกับน้ำ ดังนั้นเมื่อคนใดในหมู่พวกท่านมีอารมณ์โกรธ เขาก็จงอาบน้ำละหมาด บันทึกโดยอบูดาวูด อ่า อย่างที่หนึ่งนะคะ คือให้อาบน้ำละหมาด เพราะว่ามันจะช่วยให้เราทุเลาลงได้ ความโกรธของเราเนี่ยทุเลาลงได้นะคะ สองก็คือให้นั่งลง อ่า มีหะดีษบอกไว้นะคะว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านโกรธ ในขณะที่เขายืนอยู่ เขาก็จงนั่งลง แต่ถ้าหากความโกรธยังไม่หมดไปจากเขา เขาก็จงนอนตะแคงลงบนตัวซีกขวา บันทึกโดยอบูดาวูด อ่ะ ถ้าเกิดว่าเรายืนอยู่แล้วเรายังโกรธอยู่ ให้เราเปลี่ยนท่าทางของเรานะคะ จากยืนอยู่ให้นั่งลง ถ้านั่งแล้วยังไม่หายอีกก็ให้นอนตะแคงขวานะคะ แล้วมันจะช่วยให้เรา หายโกรธได้นะคะ จะระงับความโกรธของเราให้เบาลงได้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็ต้องพยายามข่มความโกรธไว้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงความโกรธด้วยคำพูดที่ดีๆ ตามแบบอย่างท่านนบีก็คือการอ่านอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมนะคะ ขอความคุ้มครองให้พ้นจากชัยฏอนที่กำลังยุแย่ของยุแย่เราให้เกิดความโกรธนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือให้เรานิ่งเงียบนะคะ อย่าพูดอะไรออกมาที่มันจะทำให้อาจจะเสียใจในภายหลังที่พูดออกไปแล้วก็ได้นะคะ อ่า มีหะดีษบอกไว้ว่าเมื่อคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านมีอารมณ์โกรธให้เขาจงเงียบเสียนะคะ อ่า สี่วิธีการในการจัดการกับความโกรธ คุณครูจะทวนให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ ข้อที่ ข้อที่หนึ่งก็คือให้อาบน้ำละหมาด รีบไปอาบน้ำละหมาดเลยนะคะ ข้อที่สองก็คือให้นั่งลงนะคะ เปลี่ยนกิริยาท่าทางจากยืนอยู่ให้นั่งลง ถ้านั่งแล้วยังไม่หายก็ให้นอนตะแคงขวานะคะ แล้วข้อที่สามนะคะ ก็ให้ข่มความโกรธของเราไว้โดยการกล่าวอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีมนะคะ และข้อสุดท้ายเลยก็คือให้เรานิ่งเงียบนะคะ ให้เงียบไว้อย่ากล่าวอะไรออกมาที่บางทีหากว่าเราก็กล่าวมันออกไปแล้วเนี่ย โดยที่เราไม่ได้รู้ตัวนะคะ เราอาจจะมานั่งเสียใจในภายหลังก็ได้นะคะ อ่ะ แล้วก็จริงๆแล้วนะคะ คนที่แข็งแรง เรามาดูกันคนที่แข็งแรงที่สุดคือใคร คนที่แข็งแรงมิใช่ผู้ที่ชนะในการต่อสู้ แต่เป็นคนที่เขาสามารถควบคุมความโกรธได้ต่างหาก อันนี้นะคะเป็นฮะดีษนะคะ บอกไว้ ท่านนบีบอกว่าคนที่แข็งแรงแข็งแกร่งที่สุดเนี่ย ไม่ใช่คนที่ชนะในการต่อสู้นะคะ แต่เป็นคนที่เขาสามารถควบคุมระงับความโกรธของตัวเองไว้ได้ต่างหาก อ่า นี่นะคะ ก็คือคำพูดของท่านนบีที่บอกสอนเราไว้นะคะ ให้เราเนี่ยพยายามควบคุมระงับความโกรธของเรานะคะ อ่า การบ้านในวันนี้นะคะ ก็คือให้นักเรียนไปอ่านในหน้าที่ อ่า เดี๋ยวครูเปิดหนังสือแป๊บหนึ่งนะคะ ให้นักเรียนไปอ่านในหน้าที่ แปดสิบเก้า นะคะ ในกรอบสีเหลืองนะคะ อ่า ให้ผู้ปกครองฟังพร้อมลายเซ็นด้วยนะคะ
การบ้านในคาบนี้นะคะ คือหน้าที่ แปดสิบเก้า นะคะ คุณครูจะให้อ่านในกรอบสีเหลืองข้างล่างนะคะ อ่า เดี๋ยวนักเรียนอ่านตามคุณครูก่อนหนึ่งรอบนะคะ ความโกรธ เป็นคุณลักษณะที่ไม่ดี เป็นสาเหตุให้คนพูด หรือทำบางสิ่งบางอย่าง ที่ตรงข้ามกับคำสอนของอิสลาม เมื่อคนหนึ่งเกิดความโกรธ ชัยฏอนจะทำให้เขาพูด หรือทำบางสิ่งผิดไป จากความจริง สิ่งที่ดีที่สุด ที่ต้องทำเมื่อเกิดความโกรธคือ การเลี่ยงไปที่อื่นก่อน และอ่าน อะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรรอญีม คนที่แข็งแรง มิใช่ผู้ที่ชนะในการต่อสู้ แต่เป็นคนที่เขาสามารถ ควบคุมความโกรธได้ต่างหาก อ่า เดี๋ยวนักเรียนกลับไปอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะคะ ในกรอบสีเหลืองข้างล่างนี้นะคะ แล้วก็ให้เซ็นตรงนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ได้นะคะ ให้เซ็นตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงวันที่ด้วยนะคะ
และสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูขอจบบทเรียนเพียงเท่านี้ค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์